หนึ่งในตำนานความสะพรึงที่สุดแห่งเกาหลี
เตือนไว้เลยนะคะว่าอย่ามาคนเดียวนะคะชวนเพื่อนมาด้วย
โคตรหลอนอะ
กดถังป๊อปคอร์นบังหน้าตลอดเวลาเลยค่ะ
มีเสียงกรี๊ดกร๊าดอยู่ในโรงตลอดเวลาเลย
뭐가요?
มุมกล้องคือดีมากคือแบบเหมือนเราเข้าไปอยู่กับเขาอะ
บอกเลยว่าโคตรมันจริงๆ
ด้วยความที่เราอ่านเว็บตูนมาก่อนแล้วมันก็ติดตาฉากที่แบบมือพุ่งมาจากรางรถไฟอะไรแบบเนี้ย
ใครที่ชอบ The Ring แล้วแล้วคุณมาดูอ๊กซูเนี่ยคุณจะไม่ผิดหวังเลย
ถ้าได้ไปสถานีอ๊กซูที่เกาหลีอีกครั้งความเสียวสันหลังวาบก็น่าจะกลับมาค่ะ
นั่ง เอ็ม อาร์ ที มาดูค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่า relate มากเรากลัวว่าขากลับไปเราจะเจออะไรหรือ
การที่ต้องยืนรอรถไฟใต้ดินคนเดียวซึ่งในหนังทำออกมาได้น่ากลัวมาก
ในฉากอุโมงค์ค่ะมันน่าขนลุกแล้วก็เนี่ยกรี๊ดแบบว่าในใจจนหูดับไปเลย
ส่วนเนื้อเรื่องตอนดูจบรู้สึกว่าภาคสองมาไหมมาเถอะ
อ๊กซูสถานีผีดุวันนี้ตีตั๋วสยองในโรงภาพยนตร์